สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลำโพงแยกชิ้น สอง ทางนะครับ เป็นยี่ห้อ Helix รุ่น Compose ไอ สาม Series นะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัว ไอ สาม Series ตัวนี้เนี่ย เป็นลำโพงที่มี Impedance สอง โอห์มนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นรุ่น kit ก็คือว่ารุ่นที่จะประกอบด้วยลำโพง หก นิ้ว tweeter แล้วก็ Passive Crossover ใน หนึ่ง ชุดนะครับ จุดเด่นของตัวลำโพงนี้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ตัวลำโพง หก นิ้วก่อนนะครับ ลำโพง หก นิ้วเนี่ย กรวยลำโพงเป็นกรวยกระดาษนะครับ เคลือบด้วย Cenosphere นะครับ ให้ความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ตัวขอบลำโพง ขอบลำโพงเป็นขอบยางนะครับ ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ตัวบาสเกตของลำโพงหรือโครงของของลำโพงเนี่ย เป็นโครงสร้างที่เขาเรียกว่า เอ่อ วัสดุคอมโพสิตนะครับ เป็นวัสดุพลาสติกฉีดขึ้นรูปนะครับ ให้ความแข็งแรงลดเสียงก้องนะครับ แล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าตรงช่วง เอ่อ ระหว่างตัว spider ลำโพงนะครับ จะมีช่องว่าง ช่องว่างตัวนี้เนี่ยช่วยให้ เอ่อ การลดความร้อนระหว่างที่ลำโพงทำงานหนักนะครับ ในส่วนของขั้วต่อลำโพงครับ ขั้วต่อลำโพงของตัวนี้เราสามารถเลือกได้สองรูปแบบ ก็คือว่ารูปแบบแรกสามารถที่จะใช้ปลั๊กเดิมนะครับ ที่ทาง Helix ทำขึ้นมาให้นะครับ เสียบเข้าได้เลยนะครับ ป้องกันปัญหาเรื่องการกลับเฟสลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมนะครับ เชื่อมสายลำโพงเข้าที่ปลั๊กอันนี้ได้เลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูตัว tweeter กัน ตัว tweeter ตัวนี้จุดเด่นของของเขาเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าโดม tweeter เนี่ยเป็นโดมไทเทเนียมครับ แต่ว่าด้านขอบเป็นขอบผ้า ก็การทำงานสองของสองลักษณะนี้นะครับ ทำให้เสียง tweeter เนี่ยลดการจัดจ้านนะครับ โดม tweeter ที่เป็นไทเทเนียมเนี่ยให้เสียงที่พุ่งไกล แต่ว่าขอบที่เป็นผ้าเนี่ยก็ให้เสียงที่นุ่ม กลายเป็นสองบุคลิกในตัวเดียวกัน ทำให้เสียงเนี่ยไม่ได้จัดจ้านนะครับ ฟังสบายฟังได้นานนะครับ ส่วนอุปกรณ์ Passive Crossover นะครับ ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะเป็น Passive Crossover ที่คัดเกรดนะครับ สังเกตได้จาก เอ่อ ค่า L ขดลวดนะครับ ค่า C แล้วก็ค่า R นะครับ เราสามารถที่จะเลือกระดับความดังของ tweeter ได้มากถึง หก ระดับความดังเลยนะครับ ถือ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ในส่วนของตัว เอ่อ Passive ของตัว หก นิ้วนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ เราสามารถที่จะใช้ปลั๊กของเขาได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่ออกมาจาก Passive Cross ของตัวนี้ครับ ซึ่งทาง Helix เองเนี่ยออกแบบมาเป็นทางบังคับ ก็เราสามารถที่จะต่อบังคับเข้าทางกันได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของการที่ออกแบบลำโพงเป็น Impedance สอง โอห์มตัวนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้ Power Amp หรือ ดี เอส พี Amp ภายใต้แบรนด์ของ Helix ได้เลยนะครับ อย่างทางเอ่อ Helix Compose เองนะครับ เขาก็จะ recommend เลยว่าเอ่อ matching ที่ดีที่ที่สุดของเขานะครับ ก็คือใช้ ดี เอส พี Amp เป็น match นะครับ หรือเป็น ดี เอส พี Amp Helix รุ่น V Series หรือ P Series ก็ได้นะครับ สนนราคาของลำโพงคู่นี้ครับ อยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆครับ รวมติดตั้ง ถ้ายังไงสนใจสอบถามได้ทาง Inbox นะครับ ขอบคุณมากครับ